พี่โมแม่ให้ตังค์หนูมาหนึ่งพันไปซื้อขนมกินกัน จริงเหรอน้องไหนเอามาให้พี่เดี๋ยวพี่พาไปซื้อ ซื้อไอติมให้หนูกินด้วยนะที่เหลือพี่โมเอาไปเลย ได้เลยน้องรักมีตั้งพันหนึ่งกินแค่ไอติมนั่นนะโง่จริงๆเลยน้องเรา นี่ลูกๆเห็นตังค์แม่ไหมตังค์แม่หายไปหนึ่งพัน เดี๋ยวก่อนนะน้องเงินนี่ แม่ครับหนูเห็นพี่โมขโมยเงินแม่ดูมือพี่โมสิหนึ่งพันบาทพอดีเลย แม่ครับคือว่าตังค์นี่ยังจะมีหน้ามาพูดอีก คราวหน้าคราวหลังก็ขอกันดีๆสิไม่เห็นต้องขโมยแบบนี้เลยเดี๋ยวน้องเอาไปทำเป็นแบบอย่างนี่ลูกอย่าไปทำตามพี่โมนะแบบอย่างที่ไม่ดีแบบเนี้ยแม่ไม่ชอบ หยุดโดน ครับแม่ เจ็บไหมพี่โม ยังจะมีหน้ามาถามอีกนะแกนั่งลงเดี๋ยวนี้เลยแม่บอกขอดีๆก็ได้พี่โมไม่เห็นต้องขโมยเลยไปไปซื้อไอติมกินกันอ๋อขอดีๆงั้นเหรอ เป็นยังไงเจ็บไหมน้องรักสมควรโดนแล้วแกอะ อ้าวนี่เราไม่พาน้องไปซื้อขนมแล้วเหรอ อ๋อไม่ไปแล้วครับแม่น้องหลับไปแล้วครับ น้องป่วยหรือเปล่าลูกช่วงนี้ทำไมน้องหลับบ่อยจังสงสัยวันนี้เรียนเยอะน่าจะเพลียครับแม่ หลับไวจังเลยนะน้องรัก